เฮ้ยเอ้ยโดนหลังเข้าหลังเข้า
อุ้ยเฮียเออใครทำเพื่อนกูมา
เฮียแม่งหลบ สวยสวยเอาดิเอาเลย เร็วตรงนี้เร็วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ เจ็บ แล้วเจ็บแล้ว
โอเค
เยอะเลยสองตัว
ผมก็ว่างั้นแหละพี่
เอ้ย airdrop ตรงนั้น
มัน
แสดงว่า
วงบีบ
ไม่เอาไอ้ airdrop ขนาดนั้นไม่ยุ่งไปไกลเกิน
คนเยอะ
กลางวงเลยนะตรงนั้นอะ
เออเข้าไปแล้วมึงเอ้ยลุมลงแขกเลยทีนี้เฮีย
ต้องเข้าตรงเนี้ย
เอาเฮียตก
ต้องเข้าบ้าน
ตก พี่ผมว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่า
ไม่เป็นไรย้าย
เราต้องเข้าบ้าน
ดูข้างนอกดีกว่าเข้าไปแล้วออกไปได้เฮ้ยได้ไงมาแล้ว 2 3 ตัว1ตัววิ่งเข้าข้างล่างตัวหนึ่งข้างบนอีกตัวหนึ่งอยู่นั่นกระจายกัน3ตัวนี่มา
รอ ตรงนู้นตีหนึ่ง
เออ งั้น
ตีมีครบตีเดียวเลย
เราอยู่ที่สูงเราโอ้เห็นแล้วอุ้ยมันเห็น
ข้างหลังเข้า ม่วงกรอบม่วงจะแตกตัวนึง
กอม่วงกอม่วงกอม่วง กอม่วงโลเหมือนกัน
อะไรมั้งเนี่ย
พี่โดดลงมาเลยพี่ ข้างบนเยอะ
เฮ้ยหลังมีป่ะวะเหมือนมีใครอยู่ข้างหลัง เอาไอ้เฮียอย่างนู้นเหรอโอ้โห
วิ่งเข้าบ้านโซนเลยพี่มา ไอ้เข้าบ้านวางแก๊สเลยเพื่อน
เกาะม่วง นี่เลยนี่เลยอันนี้มัน
นี่เดี๋ยวกูจะวางเอารั้วไฟฟ้าละ
เอาวางแก๊สตรงนี้วางแก๊สตรงนี้วางแก๊สตรงนี้ได้ปะวางกับดักตรงเนี้ย
ครู
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยกดผิด
ไปทำเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ย กูเข้ามาทำไม ไอ้สัส
เฮ้ยใครมา
ตรงเนี้ย
เกาะผมไม่มีนะพี่เกาะไม่มีนะ มีชิวเซล2ขวดสุดท้าย
วิ่งเข้าไปแล้ว
มา ไอ้มาแบ่งดิ
ไออยู่ข้างบนน่ะ
มีคิสเปอร์1อันตรงนี้ ข้างนอกเหมือนจะมีคนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้ไง นี่เขานี่วงมาแล้ววงมาแล้ววงมาแล้ว วงมาแล้วเพื่อนวงมาแล้ว
มาเร็ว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 
วิ่งมา
แล้วไปแล้ว
ไอ้ออกมาไอ้ออกมา
ออกมาแล้ว
สวิตช์
เออเล่น
จ้า
ไฟ
ตรงนี้เลย สร้างกับดักตรงนี้ได้
โอเคโอเค
เว้ย
อ๋อไม่ได้เหรอมัน สงสัยอ๋อใช่ใช่หมดรอชาร์จก่อนไปวางไว้ตรงนั้นเยอะ
รอ ทางขวาเราอะจริง ระวังนะข้างหน้า
ปิดมาดิเฮ้ยโถ่
ดักนี่ไงเราดักเรายิงฟรีได้ตรงเนี้ย
เออใช่ใช่ ผมมี Peacekeeper อยู่เฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้ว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 
นี่อยู่นี่ มันจะเข้าบ้านเรา
ผมวางรั้วก่อน
ปามัน มันปั๊ม
มันรู้ว่าเราอยู่ข้างในพี่
ไอ้บ้านนู้นบ้านนู้นแล้วบ้านนู้นบ้านนู้นไอ้นี่ใช้แล้วแถบใช้แล้วเอ้ยฝั่งนู้นหน้าประตูอะ
อยู่บนหัวมันอยู่บนหัว
เออมันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัว
นี่
เฮ้ยระเบิดถอยมาถอยมา
ก่อทองก่อทองก่อทอง
ตายหาตายหาอุ้ยตายหาอุ้ยตายหาอุ้ยตายหา อุ้ยอุ้ยลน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 
ทองก่อทอง แล้วไปทางนู้น ฟ้าตัวหนึ่ง ก่อฟ้าสอง วสันต์ก่อฟ้า
เฮ้ยมันเข้าฝั่งนู้นแน่ๆมันเข้าฝั่งนู้นแน่
ข้างนอกเหมือนจะมีนะน่ะ
เอาปะ
ๆเฮ้ยเหมือนเรท
ข้างหน้า
ระวังระเบิดนะยัดเข้ามาทีตายหมดเลยนะ
เอาวงอะ
เออ อยู่ข้างนอกกันหมดเลยอ่ะ
นนตีหนึ่ง
อุ้ยทนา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 ย
เอาแล้วต้องเข้าวงแล้ว
ไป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  ต้องมาตรงเนี้ยโอ้เล่นได้ปะวะ ขึ้นหน้า
ไปแล้วจ้า
ไปแล้วครับตามเพื่อนครับตามเพื่อนไปแล้วอู้ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
นี่เล่นนี่
ช่วยกูด้วยกูกลัว
เล่นกะหลังกล่องนี้หลังกล่องนี้ ได้ปะวะ หลังกล่องเนี้ย
โอ้ยิงกันใหญ่ยิงกันใหญ่เฮ้ยพี่ยามระวังพี่ยามระวัง
เออเล่นตรงนี้ เล่นตรงนี้ได้เล่นตรงนี้ได้
โอเคเล่นนี่เล่นนะ
รออยู่
ไปพี่เขาว่านี้นะ
มีคน
เฮ้ยมีแก๊สอยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวดิ ระวังข้างหน้ามีคน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนื้อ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 
โดนโดนโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
เติมกรอบแป๊บ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งคน
เฮ้ยหลังเข้าเฮ้ยหลังเข้าตัวหลังเข้าตัว
กอทองกอทองนะกอทอง
คิปเปอร์ก่อแตก
เฮ้ยเข้าก่อนมีกอทองนู้น
กับดักทีสร้างกับดักได้ไหม
ได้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 
มีกอทองเรากอทองก่อนเร็วเร็วเร็วตรงนี้
กับดักตรงเนี้ยกับดักตรงเนี้ย
ใครก็ได้คนหนึงไปเอาเร็วๆรีบเอาเลย
ไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยว
อุ้ย เย้ย ระวังนะระวังนะ
ไปถอยไปปั๊มเลยไปปั๊ม
โอ้ยไม่มี shield cell เอ้ยขอเกาะหน่อยดิ
นี่
ขอบคุณมากครับ ไปพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วตายเป็นตายเว้ย วู้
ไอ้ทอยโปรนะตายเป็นตาย
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
<laughs> โอ้ยโปตายเป็นตาย เฮ้ยพี่ข้างนอกเยอะข้างนอกเยอะข้างนอกเยอะ นี่ไงโดนไปดิโดนไปดิ โดนไปดิเต่าแตกก็แตกแล้ว
คนมา
เจ็บหนักเจ็บหนัก โดนไปดิไอ้เหี้ยเข้าด้วยเฮ้ยสัตว์
โดน
โดนไปดิ วู้
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โดนไปดิโดนไปดิอ้าวกูไม่ได้ยิงนี่หว่าเฮ้ย โถ่เอ้ย จะชุบเหรอ
เหลืออีกตีหนึ่งเหลืออีกตีหนึ่งข้างหน้า
ของมาดิ ว้าวของทองหมดเลยครับสุดยอดฮะตอนนี้
มีระเบิด เอาให้หลุดด้วย
ว้าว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  เอายามาดิ
นี่ตีอยู่นี่
ไหนดูดิ
เอากระเป๋า
กูว่ากูตายนะเฮ้ย snipe snipe พี่ snipe
ม่วงต่อม่วง
เฮ้ยมี
เฮ้ยเฮ้ยโดนหลังเข้าหลังเข้าโอ้ยเหี้ยแม่งหลบ
อุ้ยเฮียเอ้ยใครทำเพื่อนกูมา
สวยสวยเอาดิเอาดิเร็วดิเอาดิ เร็วตรงนี้เร็วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โอเค
สวย
ชุบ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 ไอ้ชุบไอ้
เฮ้ย โถ่เอ้ย เฮ้ย
อย่าไปแรงวงแรงโลกวงแรง
เฮ้ย เฮ้ย เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอเคดีนะบ้านอันนี้พอดีเลยเฮีย
โอ้ อะไรวะเนี่ย
อยู่ในวงไว้ก็ได้
หรือมันอยู่คนหรือว่ามันจะตายวงนอกวะหรือยังไง
มันมีไอ้มันเล็งมันเล็งมันเล็งสไน
เออ มึงเองเหรอมึงเองเหรอกูอยู่กับเพื่อนแล้วกูห้าว มึงเองเหรอ มึงเองเหรออ้าวโอ้โห อะไรกันล่ะเนี่ยหมายความว่ายังไงกันวู้